CUBE กล่องเกมมรณะ
หักมุมหลายอย่างมาก
ไม่เบื่อเลย
เลือดสาดท่วมจอ
สุดริมทิ่มประตูมาก
ตื่นเต้นสยองขวัญลุ้นระทึกตลอดทั้งเรื่อง
ฉบับญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ ลุ้นระทึกและน่ากลัวในสไตล์ญี่ปุ่นมากๆเลยฮะ
เขาหยิบความเป็นญี่ปุ่นอะบริบทของญี่ปุ่นใส่ลงไปทำให้เนื้อเรื่องมันมีความเข้มข้นมากขึ้น
อันนี้เร็วกระชับ และมีประเด็นบางอย่างที่จะฉุดคุณทำให้คุณไม่สามารถละสายตาได้จริงๆครับ
กับดักก็ออกแบบมาได้วิจิตรพิสดารมาก
หนังมันมีความซับซ้อนแล้วก็เอาจริงๆ ถ้าสมมติแบบถ้าเราอยู่ในห้องนั้นแล้วไม่รู้คณิตศาสตร์เราก็น่าจะตายไปตั้งแต่ต้นเรื่องแล้ว
まだ夢の中とか。
ปริศนาอะไรทุกอย่างต่างๆ ที่ปรากฏในเรื่องนี้มันจะทำให้คุณลุ้นไปจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยครับ
กล่องเกมมรณะ 20 มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์